สำหรับการแยกตัวประกอบนะครับ แยกตัวประกอบของพหุนามนะครับ ก็จะมีรูปแบบทั้งหมดหลาย ๆ รูปแบบนั้นสามารถแยกออกมาเป็นรูปแบบต่างๆ ได้ดังนี้นะครับ รูปแบบที่หนึ่งรูปแบบของ การแจกแจง การแจกแจงของมันก็จะเป็นรูปแบบของ นะครับเทอมอย่างนี้ครับ เมื่อยกตัวอย่างมีเทอม xb นะครับบวกด้วย xc นะครับเราสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะพบว่ามันมีตัวร่วมอยู่ นะครับเทอมที่เป็นตัวร่วมก็คือเทอมนี้ครับเทอมที่เป็น ตัวแปร x นะครับตรงนี้เป็นตัวร่วม เราก็สามารถดึงตัวร่วมตัวแปร x ออกมาได้นะครับออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ก็เป็น นะครับตัวแปร x ดึงออกมาแล้ว ก็กลายเป็น x คูณด้วยนะครับในวงเล็บ b บวกด้วย c นะครับซึ่งสามารถเช็คคำตอบนะครับโดยการเอา x กระจายนะครับเข้าไป นะครับเอา x กระจายเข้าไป นะครับตัวอย่างเช่นนะครับในเทอมนี้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวกด้วย หก เอ็กซ์ ตรงนี้เนี่ยนะครับเราพบว่าเรามีตัวร่วมนะครับอยู่ ซึ่งตัวร่วมนะครับจากตัวอย่างนี้ก็คือ สาม เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เมื่อตัวร่วมนี้เป็น สาม เอ็กซ์ งั้นข้างในดึงตัวร่วมออกมาแล้ว ข้างในก็จะเหลือแค่ x บวกด้วยสองนะครับลองเช็คคำตอบ กระจายกลับเข้าไปนะครับก็มีค่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวกด้วย หก เอ็กซ์ นะครับซึ่งถูกต้องนะครับเราสามารถดึงตัวร่วมได้ถูกต้องนะครับ หรือรูปแบบของการแจกแจงต่อไปดูในรูปแบบต่อไปก็คือรูปแบบของการ ใช้สองวงเล็บนะครับ สองวงเล็บอันนี้เนี่ยนะครับก็คือ นะครับเราสามารถมอง นะครับ เทอมนี้เนี่ยนะครับในรูปแบบของยกกำลังสอง นะครับ รูปแบบของสองวงเล็บจะต้องมีเทอมที่เป็น นะครับกำลังสองอยู่ นะครับ หรือตรงนี้จะเป็นเทอมกำลังสี่ก็ได้นะครับแต่ว่าในพจน์กลางตรงนี้ต้องเป็น x กำลังสอง นะครับถ้าเป็นรูปแบบของ x กำลังสองอย่างนี้เราสามารถกระจายออกมาเป็นสองวงเล็บได้นะครับเพราะว่า มันสามารถกระจายออกมาเป็น หน้าลบหลัง นะครับหน้า ลบหน้าบวกหรือลบหลังนะครับอันนี้ก็คือเทอมหน้าบวกหรือว่าลบหลังซึ่งเครื่องหมายก็แล้วแต่นะครับเทอมที่เราสามารถแยกออกมาได้เพราะฉะนั้นถ้า เราจัดรูป ที่เป็นสองวงเล็บ นะครับเราสามารถกระจายตรงนี้ให้เป็น นะครับหน้ากับหน้านะครับซึ่งตรงนี้เรามองนะครับเทียบเป็น หน้ากำลังสองนะครับตรงนี้ก็เป็นหลัง กำลังสองนะครับหน้ากำลังสองกับหลังกำลังสองหน้าสามารถแยกได้เป็น นะครับเนื่องจากหน้าเป็น x กำลังสองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถจัดเทอมได้เป็น x นะครับกับ x เวลาเราเช็คคำตอบก็คือเทอมนี้คูณกับเทอมนี้ได้ x กำลังสอง ตัวหลังละครับตัวหลังเนื่องจากสิบสี่สามารถแยกออกมาเป็นสิบสี่กับหนึ่ง นะครับสิบสี่กับหนึ่งก็ได้หรือว่าเจ็ดกับสองก็ได้แต่นะครับสิบสี่กับหนึ่งเนี่ยไม่สามารถทำให้เป็น นะครับพจน์กลาง ที่เป็นบวก เก้า เอ็กซ์ ได้งั้นเราจะไม่ใช้นะครับหนึ่งกับ สิบสี่นะครับอันนี้ไม่ใช้ ไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเทอมที่เราจะเลือกก็คือเจ็ดกับสองนะครับ เจ็ดกับสองซึ่งเจ็ด นะครับคูณด้วยสอง มีค่าเท่ากับสิบสี่นะครับถูกต้อง นะครับก็เวลาเราดูเทอมกลางเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับเรา นะครับตัวนี้เหมือนจะยิ้มน้อยกับยิ้มใหญ่นะครับตามเพลงเลยนะครับยิ้มยิ้มตัวเล็กนะครับตรงนี้คูณกันได้ เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ ส่วนยิ้มใหญ่ตัวนี้คือ สอง เอ็กซ์ ทำยังไงให้เป็น เก้า เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายตรงนี้ต้องเป็น บวกทั้งคู่นะครับเครื่องหมายเป็นบวกทั้งคู่เพราะฉะนั้นเทอมเทอมนี้ก็จะได้กลายเป็น x บวก เจ็ด และเทอมนี้ก็เป็น x บวก สอง นั่นเองเพราะฉะนั้นสามารถกระจายออกมาเป็นสองวงเล็บได้ดังนี้ครับก็คือ x บวก เจ็ด และ x บวก สอง เพราะฉะนั้นค่า x จะมี นะครับสองค่าที่เราแทนได้นะครับก็คือจับ x บวก สอง เท่ากับ ศูนย์ ไล่ x เท่ากับลบสองและจับ x บวก เจ็ด เท่ากับ ศูนย์ ก็มีค่าเท่ากับลบเจ็ดนะครับ x จะมีสองค่าที่ทำให้สมการ อันนี้มีค่าเป็นศูนย์นะครับก็คือแทนด้วยลบสองกับแทนด้วยลบเจ็ด ทำให้สมการเป็นศูนย์นะครับก็มีสองค่านั่นเอง ส่วนในรูปแบบที่สามนะครับรูปแบบ รูปแบบที่สามของการแยก การแยกพหุนามนะครับก็คือรูปแบบที่สามเป็นรูปของผลต่างกำลังสองคุ้นคุ้นไหมครับ ที่เคยเรียนกันมาครับรูปแบบที่สาม ก็คือการใช้ผลต่างกำลังสองก็คือใช้สูตรนั่นเองครับอันนี้คือรูปแบบที่สาม เราใช้ผลต่าง กำลังสองนะครับ ผลต่างกำลังสองนะครับสูตรที่ใช้ก็คือ หน้ากำลังสองลบหลังยกกำลังสองสามารถแยกกระจายเทอมออกมาได้เป็น หน้าบวกหลังคูณด้วย หน้าลบหลังครับตัวอย่างเช่นนะครับดูตัวอย่าง นี่คือในรูปแบบของผลต่างกำลังสองนะครับตัวอย่างนะครับอย่างเช่น นะครับ x กำลังสอง ลบ สี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับสามารถกระจายได้มาเป็น สองวงเล็บถ้าเราเทียบกับสูตรนะครับสูตรก็คือ หน้ากำลังสอง ลบสี่เราสามารถมองเป็นสองยกกำลัง สองได้นะครับเทอมนี้ก็สามารถมองหลังเป็น นะครับสี่เรามองเป็นสองกำลังสองซึ่งตรงนี้ก็คือหลังกำลังสองนะครับ อันนี้ก็คือ x กำลังสองลบ สองยกกำลังสอง นะครับสามารถกระจายเป็น นะครับเทอมนี้ก็เป็นหน้า บวกหลังกับหน้าลบหลังหน้าเราคืออะไรครับหน้าเราก็คือค่า x นั่นเอง ถูกไหมครับเพราะว่า นะครับหน้าก็คือ หน้ากำลังสองซึ่งก็คือ x กำลังสอง นะครับหน้าก็คือ x ส่วนหลังคืออะไรครับหลังก็คือ นะครับในที่นี้เราก็คือสี่ใช่ไหมเราก็มองเป็น สองยกกำลังสองเพราะฉะนั้นหลังเราก็เลยมีค่าเท่ากับ สองนะครับก็เป็นหน้า บวก หลังคูณกับหน้าลบ หลังนะครับก็มีค่าเท่ากับ x บวกสองคูณด้วย x ลบสองนั่นเองนะครับ ในรูปแบบต่อไปก็คือรูปแบบ สุดท้ายครับรูปแบบที่สี่เราเรียกว่ารูปแบบของกำลังสองสมบูรณ์นะครับคุ้นไหมครับ รูปแบบที่สี่นะครับ ที่ เราจะใช้กันเยอะๆนะครับก็คือรูปแบบของกำลังสองสมบูรณ์ ครับ กำลังสองสมบูรณ์นั่นเอง กำลัง สอง นะครับ สมบูรณ์ก็คือสามารถ คือมันอยู่ในรูปของกำลังสองที่นะครับเป็นรูปแบบ นะครับที่เป็นรูปแบบที่มัน นะครับสามารถกระจายได้อยู่แล้วก็คืออยู่ในรูปของหน้าบวกหลัง ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ซึ่งเราสามารถกระจายกระจายได้เป็นหน้ากำลังสองบวก สองหน้าหลัง บวกหลังยกกำลังสองนะครับแต่ถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบล่ะครับ ทั้งหมดกำลังสองก็เป็นหน้ากำลังสองนะครับเดิมตรงนี้ที่เป็นเครื่องเป็นเครื่องหมายบวกก็กลายเป็นเครื่องหมายลบนะครับหน้าหลังบวกด้วยหลังยกกำลังสอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราสามารถเราต้องการกระจายเทอม x บวก สองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เวลากระจายเทอมก็กลายเป็น นะครับหน้ากำลังสองบวก สองคูณด้วยหน้าก็คือ x หลังในที่นี้ก็คือสองนะครับบวก สองยกกำลังสองซึ่งสามารถกระจายได้เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังก็คือ สี่ เอ็กซ์ นะครับ บวกหลังกำลังสองก็คือ สี่นี่คือรูปแบบกำลังกำลังสองสมบูรณ์แต่ถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบบ้างล่ะครับเป็น x ลบ สองทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นลบเพราะฉะนั้นเครื่องหมายตรงนี้ก็จะเป็น นะครับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะกลายเป็น x กำลังสอง ลบ สี่ เอ็กซ์ บวกสี่ซึ่งเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ก็คือตามเครื่องหมายนะครับเทอมกลางนั่นเองนี่คือรูปแบบของการ แยกตัวประกอบครับ